รูปทุกนาม กราบเรียนท่านประธานในพิธี กราบสวัสดีสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายปิยะเชื้อทองหรือว่าหมอลำวิเชียรชัยเลิศได้รับเกียรติจากทางด้านคณะเจ้าภาพ วันนี้ให้ลำส่งดวงวิญญาณ ส่งความอาลัยให้กับคุณแม่เทพ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ โอ้ยละนอ ละบุญเอ๋ยบุญกุศล ที่แม่เทพเคยสร้าง แล้วปางหลัง ที่แม่เทพเพิ่นเคยก่อ ขอให้เป็นวิมานทอง ดวงวิญญาณคุณแม่เทพขึ้นสวรรค์โนสันฟ้าพลายุ สู่วิมานพลายุ สู่ วิมาน โอ้ยนอ โอ้ย นอ จังสี่เราพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจังว่าอานิจจังเทียงแท้ความเกิดแก่เจ็บตาย เกิดกายมาเป็นคนสิบ่มีนอหนีมม องค์พระโคดมเจ้ายังนิพพานบ่มีเกียงบ่เอ็นเอียงเอียงคอยบ่สมดำดอกดังกัน แล้วมือนี่นั่นเป็นมือแห่งสูญเสีย คุณแม่เทพของเฮาในวัยอายุห้าสิบสามปีจากลูกหลานไปแล้วทิมให้บุตรตาแก้วกับหลานได้ให้หำขนิ่งนำแต่เจ้า แสนเศร้าซึมเศร้าคิดเห็นเด คิดเห็นแต่หน้าเจ้าคุณแม่ผู้มีคุณ ถือเป็นบุญเหลือหลาย ลูกเกิดมานำเจ้าแล้วแม่ประคองเพี้ยนเลี้ยงเจริญไว้ไกลสง่าเลี้ยงลูกมาแต่น้อยน้อยจนตายจอยให้หำฮ้อนเจ้าอย่าทุกข์เดือดร้อนจากสิ่งแนวใด แสนอะไรยังคิดดอกบ่มีวันเว้นละแม่เอ๋ยแม่ผู้เปิ้นเป็นโพแก้วโพทองของลู อ่อน ความผูกพันยังอยู่เหนือบ่มีสิ้นดอกบ่เห็นสัจธรรมบ่อาจเว้นนั้นได้แก่ความตายแม่เทพของเฮาน้ำตาไหลเป็นทาง เป็นทางแม่บ่คืนมาใด ละแม่เอ๋ยแม่ลูกหลานสิทำบ่อนสนขั้นไปแล้ว ให้อยู่เย็นขั้นไป แล้วให้ อยู่เย็น เด้อแม่เด้อ โอ้ยนอ โอ้ยนอ นี่ละพ่อแม่เอ๋ยสังขารคนเฮานี่อานิจจังตั้งบ่แน่ เกิดแก่เจ็บป่วยไข้มาลงทอนแต่บ่อนเดียว โลกมนุษย์นี่ขอดเขียวบ่คือดังเมืองสวรรค์พระจอมทัน ตถาคตโปรดสัตว์ภายใต้ สั่งความดีเอาไว้เวยในพระองค์ว่ามรณะดับสาสัน วิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อนี้นั้นสิลำทรง ดวงวิญญาณ เมื่อนี้นั้นสิลำทรงดวงวิญญาณของแม่เทพวิสัยทศรักษาส่งผลทานการกุศลนี่แต่งบุญคุณคำละสาธุเด้อ ให้บุญน้ำให้บุญอยู่ให้บุญสู้ให้บุญ ซอย วิญญาณคอยรับท่ามาแม่อย่าด่วนไป มืออื่นได้สิเททอดกองบุญ อุทิศหาดวงวิญญาณผู้ลองลอยคอยท่า ขอให้ไปเมืองฟ้าดุสิตตาสันที่สี่เด้อแม่เทพเด้อ ไปวิมาลดีบนสวรรค์สันเยี่ยมเทียมฟ้านิสากันเสวยเทียนอย่าได้มีมัวมองปองทางเที่ยวดันทั้งอบายภูมินั้นให้หนีไปไกลห่าง เด้อแม่เด้อ ขอให้ไปตามทางบนสวรรค์สันฟ้าจังค่อยท่ารับเอา ขอให้วิญญาณเจ้าไปสู่สุคติรับผลบุญสุนทาน อุทิศกันวันนี้มีทั้งบริขารพ่ออมหอมหวนชวนดื่ม ศรัทธาเอ๋ยพ่อการเอ๋ยแพ้วพ้าวเอ๋ยเจ้าอย่าลืมหยาดน้ำลงพื้นนี่แผ่นไต แล้วท่อละนี้ผลสิได้รับทราบคือผลบุญ ส่งให้วิญญาณทิพย์ต่อกันปันให้ เป็นความหมาย ว่าแม่เทพของเฮาเพิ่นตายแล้ว วิญญาณยังลอย อยู่ ธรณีรับรู้สู่ขึ้นสู่สวรรค์ บุญกุศลแม้เทพนั้นต้องได้รับทรัพย์พี่สร้างความดีมีความสุขเรียกว่าบุญหนุนคำไผทำกรรมเลวร้ายอบายภูมิคอยอยู่บาลีบอกให้หู สอนใบนอพุทโธ กัมมุนาวกติโลโก สัตว์อยู่ในโลกนี้ไปตามแห่งผลกรรม ไผทำดีมีผล แผ่กุศลคนยองบ่มีมองมัวเศร้าอับเฉาน้ำเพิ่น มีคนสรรเสริญทั้งสาธุกยกย่องบ่มองเศร้าดอกเกาสีสัตว์อยู่ในโลกนี้มีสีเพิ่นกำหนดองค์สัมมา พุทธพจน์แห่งพระองค์ตัดไว้ ฟังเอาเด้อสิบอกให้เป็นในในข้อที่หนึ่งว่าโชติโชติปรายโน แปลว่ามาสว่างแจ้งบัดสิไปสว่างแจ้งแสงเสากะบ่มีคือแม่เทพเฮานี้เกิดอยู่ตระกูลสูงมียศถาบรรดาศักดิ์ประกอบมีเงินใส่ตั้งอยู่ในศีลมันขันติธรรมนำเทียงบัดเถื่อตายมีคนเห็นแห่หุ่ม ย่อย่องบัดแต่ดีประเภทสองบานีบาลีบามโชติตมะปรายโน แปลว่ามาสว่างแจ้งบัดสิไปผัดมืดมัวมองเสาเกาสีแปลว่าคนผู้นี้มีทางทรัพย์สมบัติเกิดอยู่ในตระกูลสูงหงเฮืองพ่อใส่แต่ว่าใจเลวร้ายบ่มีศีลตั้งเทียงประกอบกรรมสัวซา กุศลสร้างนะบ่มีเมื่อตายจากโลกนี้มีแต่สิ่งมัวหมองมืดเพราะป่านกำตาบาปหนาค่าไว้อเวจีเผาใหม่มาไล่กันสั้นตัวสั่งตั้งแต่ความสัวส่วนความดีบ่ได้ สั่งทางเข้าสู่อบายฟังสิบอกน้องอ้ายคือประเภทที่สามว่าตะโมโชติปรายโน แปลว่ามาเมืดแล้วแจ้งสว่างทางไป คือบุคคลที่สามเกิดอยู่ในตระกูลดอยบ่มีเงินทองแก้วแนวใดจากอย่าง ความทุกข์จนกนนางสตางแบ่งกะบ่มีแต่บุคคลผู้นี้ตั้งอยู่ในศีลประกอบกินทานนำทานนำสิ่งสะสมไว้บัดสิไปก็เลยขึ้นบนสวรรค์สั้นตัวบ่ได้สร้างความสัวบัดสิไปสว่างแจ้งแสงเศร้ากะบ่มีประเภทที่สี่วานีบาลีบา ตะโมตะมะปรายโนแปลว่ามามืดมัวบัดสิไปก็มืดมัวมัวเมาเกาหมองเกิดมาบ่ถูกต้องสกุลตำกำไหล ปฏิบัติตนเลวซ้ำก่อกรรมทำลายบ่มีศีลธรรมมันสารบัญตกต่ำบัดเถื่อตายก็มีกรรมแต่อดีตศาสตร์พุ่นบุญสร้างกะบ่มีแม้วิสัยทดรักษาเฮานี่ประกอบแต่กรรมดี จังได้มีแสงทิศหุงเฮืองเรื่องลุงกรรมเป็นของน้ำยุงพยุงเฮาสั้นตัว มีกรรมดีกรรมสัวเพิ่นจำแนกแจกไว้ คนให้ดอกหินตองเห็นแล้วบ่พี่น้องคือพอศรัทธาเพิ่นสร้างผลพลาอานิสงส์ทรงวิญญาณให้จงลอยไปขึ้นเมืองฟ้าวิญญาณังพุนเด้อแม่ เจ้าอย่าแวลงสู่พื้นเมืองไต้มนุษย์คนบุญกุศลให้พากันสร้างกินทานยาตนีให้สั่งแต่ความดีความสัวตัดออกทิมให้เหลือไว้ตั้งแต่บุญชาตินาพุนชาตินาพุนบ่ต้องห่วงและสงสัยเป็นปัจจัยรองรับบัดเถื่อตายมรณะแล้วสุขติอยู่เมืองแก้ววิมานทองต้องแมน เพิ่นนั่นนั่นละเพิ่นว่าแดนสุขาลาวดีบุญไผมีจังสิพอขอให้สร้างตั้งแต่บุญขอให้สร้างตั้งแต่บุญเด้อคุณลุง โอ้ย โน โอ้ย โน ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่เทพวิสัยทดรักษาบทถูกบทโศกขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้ากราบขอบพระคุณ ครับ